โอ้โห ต้นมะกอก ต้นมะกอก เก่งจังนะ ไพริน ปีนต้นมะกอกเลยนะ เก่งจัง อ่ะ <laughs> อือหือ เพทายก็ขึ้นเหมือนกันลูก เก่งมากเลย เก่งมากเลย อือหือ โดดขึ้นโดดลง กาโน่ ปีนต้นไม้ไม่ได้ นี่ นี่ ไพริน เก่งมาก อ้าว นิลการ แอบมองอะลูก ยังไม่กล้าออกมา นี่นี่นี่สุดยอด อ่า ขึ้นแล้วก็ลง ถอยลงด้วย ถอยลง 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 โอ้โห เหนียวจริงๆ